ฮ่าวันนี้เรียนชีวะจบไปบทหนึ่งแล้ว ไหนดูซิกี่โมงแล้วนะ โอ๊ะเวลาผ่านไป3 ชั่วโมงแล้วเหรอ พักเล่นโทรศัพท์หน่อยดีกว่า
ลูกไปกินข้าวได้แล้ว ไหนบอกจะอ่านหนังสือทำไมมานั่งเล่นโทรศัพท์งี้ พอเล่นโทรศัพท์เยอะไงถึงได้บ่นว่าปวดขาบ่อย
เฮ้ย ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลย แม่นี่ขี้บ่นจัง
หยุดหยุดหยุดไม่ต้องเถียงแม่เลยมาเดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟัง
เอาจริงดิแม่
สถิติการใช้ Social media ในประเทศไทย ในเดือนมกราคม 2020 มีบัญชี Social media 52 ล้านบัญชี เพิ่มขึ้น 2.3 ล้านบัญชี บวก 4.7% ข้อมูลเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเมษายน 2019 คนไทยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและมีบัญชีโซเชียลคิดเป็น 75% คนไทยเล่นโซเชียลเฉลี่ยวันละเกือบ 3 ชั่วโมง จากข้อมูลจากกราฟแสดงให้เห็นว่าในช่วงวัยอายุ 25-34 ปี มีอัตราการเล่นโซเชียลสูงที่สุด อัตราการใช้ Social media ในประเทศไทย พบว่า Facebook และ YouTube มีอัตราการใช้สูงที่สุดสูงถึง 94% รองลงมา LINE Messenger Instagram และ Twitter ข้อมูลการใช้ Facebook Instagram Twitter ในไทย การใช้ Facebook Facebook ตอนนี้เข้าถึงได้ 47 ล้านคน เป็นชายและหญิงอย่างละเท่าๆกัน 50% ซึ่งส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดใช้มือถือในการเข้า Facebook การมีส่วนร่วมทั้งไลค์ แชร์ คอมเมนต์ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย Engagement ของ Facebook ที่ดีที่สุดตอนนี้คือวิดีโอ ข้อมูลการใช้ Instagram ปัจจุบัน Instagram เข้าถึงได้ 12 ล้านคน ผู้ใช้บัญชีผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายค่อนข้างเกือบ 2 เท่า ไตรมาสต่อไตรมาสโต 2% การใช้ Twitter Twitter เข้าถึงได้ 6.55 ล้านคน ผู้ใช้บัญชี Twitter เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเกือบ 80% เลยทีเดียว ไตรมาสต่อไตรมาสโตลบ 3.2% คนใช้ลดลง
ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าคนไทยใช้โทรศัพท์กันบ่อยขนาดไหน ลูกต้องเพลาลงบ้างแล้วแหละ
แม่คะ วง MRT กำลังไลฟ์ใน Y Live ด้วย
ไหนไหนไหนโหน้ำจรของแม่หล่อจัง
ใช่ใช่เจมินก็ดูดีมากเลยเนาะแม่เนาะว่าแต่เราจะไม่ไปกินข้าวกันหรอ
เดี๋ยวแม่ขอดูต่อยนิดนะ
ฮ่า จริง ๆ เลยนะคุณแม่